ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยและห้าเก้าแปดพารวยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนาคน้อยนะครับจะมีตัวเลขแนวทางเด็ดๆมาฝากนะครับปล่อยเด็ดกลางดึกเลยนะครับนาคน้อย โทรมา แล้วนะครับ เดี๋ยวฟังการสัมผัสของนาคน้อยนะครับ สวัสดีครับ
ไปเกี่ยวมันหุ่นนะ
แม่
คุยกับยายบัวอยู่นี่ไหม
แม่
ครับเป็นเสียงสัมผัส แม่ไล่นะ
แม่
นี่เขาเจ้าไปละ
ครับกับ
เอาแม่ละสิบ่บอกได้มาเนี่ย
นาคน้อยนะครับ
เออ
<laughs> กำลังเว่าโลเว่าความฝันพี่
เอาไว้ฟังแหน่เว้าให้
แม่
ว่าให้ฟังแม่ความฝันน่ะ
ฟังแหน่
เอาเลย
เอาว่าไปเกี่ยวมาให้
นาคน้อย นาคน้อยฝันจังไดก็
เอา ไปแม่
เออเอาบอกกับยายบัวฟันเถอะยายบัวฟัง
เดี๋ยว แล้วล่ะแล้วล่ะเห็นสายยังไงตาบุเงี้ยลึกเป็นร้อยเป็นพันเมตรกว่าน่ะ
โอ
เป็น้มือ
สายไหนมันเลิกแท้
เป็นหมื่นเมตรแล้วแล้วล่ะแล้วล่ะเห็นน้ำสายขยับแม่ยางแห้งเลยเลยแล้วล่ะเห็นตัวยังบุญเขียวๆเงาๆแม่แต่เห็นแม่แม่ลุกออกไปลูกแต่มันก็ลงน้ำไปแม่
เออ
อ้อมไว้แม่แล้วก็มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งแม่ต้นใหญ่ใหญ่แล้วก็มีพวงมาลัยหลาย มีพวงมาลัยหลายอยู่เหมือนกันแม่ แล้วก็แล้วก็มีน้ำแดงมีผลไม้กับ องค์พญานาคแม่รูปปั้นพญานาคอยู่เหมือนกันแม่องค์ใหญ่ๆแม่ ทำทำ
อยู่ทางใดละบาด
ทำกระติกน้ำนี่ล่ะเป็นรูปปั้นเป็นปูนแม่
เป็นรูปปั้นปูนเป็นพญานาค
แล้ว แล้วแล้วล่ะแล้วล่ะก็เฝ้าซับแล้วล่ะก็เฝ้าซับเกี่ยวหมาเรียนเรียนออกจากบริเวณนั้นเลยแล้วแล้วเขาไปในบ้านมันนี้ แล้วแล้วแล้วล่ะก็บอกกับแม่ล่ะจะบอกว่าแม่แม่ล่ะเราบ่แม่นไม่ไล่ดอกจะไผบ่รู้ ไอ้เสือเขียวๆใส่เสืออหยังบ่รู้ แล้วก็แล้วก็แล้วล่ะก็ถามว่าแม่ ตอน ตอนนั้นเราไปเล่นกับหมู่เหรอแล้วมัน แล้วมันมีสระอันนึงแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วแล้วแล้วแม่ล่ะก็บอกเฮ้ย ไปทำเพื่อเดี๋ยวไม่ไม่แม่เราก็ เอ้าบอกละไปเฮ็ดงาน โอเค แล้วก็ ฮะ
เพิ่นบ่ได้บอกเลขน้องเบียดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวล่ะญาติไปตอนที่ล่ะมันอยู่ตอนล่ะเห็นสระไหมเดี๋ยวเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวต้นไม้มันมันมีตัวเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมีงูเขียวแม่เดี๋ยวอยู่เมืองนั้นแม่
เออ
เดี๋ยวมัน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 มีหาหัวแม่เฮ้ยแต่ก็เรียกว่า เฮ้ยงูเขียวว่ามีหาหัวเราไอ้คิดในใจว่าเฮ้ยเจ้ามันมาเลี้ยงวะนะเราบอกแล้วแล้วใจนิ่งก็บอกว่าอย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 ่า มันมันสิมีตัวแรงอย่างวะมันมีปะวะ
มีตัวเลขหยังเอา
เดี๋ยว
จำได้บ่
เดี๋ยวตอนนี้ข้อฟันหลายๆเห็นงูหาหัว แล้วแล้ว มันมีหัวมีหาหัวงูหางใช่ไหม แล้วแล้วก็เห็นอีกเลยแล้วเออแล้วที่ย่างกลับบ้านมันเต่าพอดีมันเต่าพอดีเนาะแต่แต่ก็เลยแล้วก็เลยเขียนหนังสือแม้ที่กี้เราเขียนหนังสือบ่ออกไงที่กี้เราเขียนหนังสือบ่ออกไงแล้วล่ะแล้วล่ะก็เขียนในสมุดแล้วล่ะก็เขียนในสมุดโน้ตแม่อู้ฝันข้าข้าหลักฝันหลักฝันยาวด้วยแม่เราไม่ได้ฝันนั่นนั่นเนี่ยซ้อนไปแม่ฝันซับซ้อนไปแม่แล้วล่ะก็ฝันแล้วเราก็ฝันเห็นหมูอีกครั้งเออแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ฝันเห็นหมูเลยล่ะแล้วล่ะผู้หญิงคนนึง ฝันเห็นผู้ชายผู้หญิงคนหนึ่งกับล่างแล้วก็ล่างสีร่องน้ำแล้วเออผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายก็ล่างสีร่องน้ำใส่เออผู้หญิงใส่ผู้หญิงใส่ชุดเขียวแล้วก็ผู้ชายก็ใส่ชุดเขียวแล้วก็แล้วก็กำลังสิย่างลงน้ำเอาบอก เออ ลุง เออสิผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นยังหนุ่มอยู่ได้ล่ะสิบอกว่าอย่างนี้ก็เลยบอกว่า ไปได้นั่นน่ะอย่าลงน้ำได้น่ะน้ำมันลึกได้น่ะเป็นร้อยเมตรก็ได้น่ะเป็นหมื่นเมตรอะเดี๋ยวผู้ชายคนหนึ่งบอกว่า ผู้ชายผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าไม่ได้ตอบหยังแล้วก็ ลงน้ำไปเลยล่ะเดี๋ยวล่ะก็ตกใจแล้วก็เลยเฝ้าแล่นหนีไปเลย แล้วตอนลาย่างหันหลังมาเบิ่งข้างหน้าแล้วล่ะก็แล้วล่ะก็เห็นพญานาคไหมแล้วเรือลงน้ำเป็นตัวผู้ใหญ่ ซ้ำซ้ำบ้านซ้ำเสาอันซ้ำเสาบ้านนี่ล่ะ สองสองตัวแม่ผู้หญิงกับผู้ชายใส่ชุดเขียว แล้วก็แล้วก็แล้วก็เอ่อยังวะเราแม่แล้วก็มันลอยมาหาขาล่ะแม่ละละแต่มันเป็นมันมัน มันแต่ว่ามันเป็นงูตัวอย่างเดียวแต่ว่าบ่รู้ว่ามันเป็นสีใดมันเป็นสีเทาๆนี่ล่ะแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นงูเห่าดอกมัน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 มาเลือกขาหลานมันมาเลือกแขนหลานแม่ตัวใหญ่อยู่ดอกเมตรนึงแม่แล้วก็ แล้วก็ มันมาเลยเออแขนหลานแล้วก็เลยบอกว่า แล้วก็เลยบอกว่าแล้วก็เข้าไปแล้วแล้วก็เลยบอกได้ใจว่า ชิบหายแล้วกูได้ใจว่าแล้วก็เลยคิดได้ใจว่า ดีวะ จะตายไหมวะ แล้วแล้วงูตัวนั้นมันจ้องตาเราเนี่ยแล้วเราก็เลยเออเราก็เลยโบราณก็บอกว่าเขาเขามีงูมาเกี่ยวขาต้องต้องอยู่นิ่งๆมันจังสีบ่ตอดแต่ก็เลยอยู่นิ่งๆแล้วแล้วมันเป็นแท้แล้วแล้วเอองูตัวนั้นมันคิดว่ามันเป็นลูกปั้นแม่แล้วแล้วมันก็เลื่อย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 ไปต้นเลื่อนขึ้นต้นไม้ไปแม่ แล้วก็ แล้วก็ เอาว่าคนเดียวก็จะได้เจ็บอยู่ เขาเขาสิเขาสิว่าเขาสิว่าตัวจบห่วยโอ้เศร้าหมดแล้วอ่ะ ก็ก็ฝันมันเน่า มันมัน มันมีงูอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าแต่ว่างูเออแต่ว่างูสายพันธุ์นี้มันสีบ่มีสี มันมันมันเป็นตัวสีขาวเลยไหม
เป็นสีขาวแต่ว่าบ่มีเกล็ด
ตัวสีขาวมัน เอองู
ขาวไม่เกียรตินะ
งูงูงูบ่มีเกล็ดแม่แล้วงูบ่มีเกล็ดแม่แล้วก็มันมีอู้แล้วมันเดี๋ยวมันเอองูตัวสีขาวบ่มีเกล็ดเกล็ด
อืม
เกล็ดแม่แม่แม่เอองูตัวนั้นงูตัวขาวมันมันแต่เห็นเลขเจ็ดงูตัวขาวแม่แล้วมัน
เด็ก
แล้วแล้วแล้วมันมีงูอีกตัวหนึ่งแม่เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มีเกล็ดไหมมีเกล็ดไหม เออเออเป็นเป็นเออ ศูนย์แปดเออ เออเจ็ด ศูนย์หนึ่งเราเราเป็นได้สี่ละไอ้คิดในใจว่าไม่มันสิมันเลขว่าว่า
โอ
ว่า
้
เราจะเป็นนี่ซื่อๆแต่ก็เลยคิดได้ใจว่า
ตัวใดก็
ฮะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งเตี้ย
เออ เจ็ดศูนย์หนึ่งสามตัวสามตัวไหม แล้วก็มันมีสองตัวนั่นเอง
โอ
ตัวใดก็บักลามาตัวใด้ก็
เจ็ดศูนย์หนึ่งเตี้ย
แล้วมาสามตัว มันมีมันมีสองตัวนั่นตอนตอนละ
ตัวใดเจ็ดยังเกาะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วแล้วแล้วล่ะล่ะล่ะกำลังสิย่างกลับบ้านมาดิแล้วล่ะเห็นกำแพงมันมีเลขสองตัวแม่แม่
อ่าตัวใดแน่ล่ะ
มันมีศูนย์ เออมันมีศูนย์แปดแม่แม่
อ๋อนี่ศูนย์แปดเออมักอยู่ศูนย์แปด
โอ้มีศูนย์แปดพร้อม
แต่ว่านี่มีศูนย์แปดแม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวล่ะอู้แม่ไม่อยากว่าแม่มันยาวเกินไปจนพ่อเศร้าคุณแม่
เออ เอา
เออ คือได้เสืองามเถอะวะ
<laughs>
นี่
ครับ
นี่เจอเจอกันแล้วติดอันนี้
โอ้ ย
ขายร้อยตัวนั่นเองอ่ะ
ว่าเอาบอกตัวเลขไม่ด้วยนางน้อย
เอาผมบอกคนแดงไปแ
ปล่อยเด็ดกลางดึก
ของใจมันยากมันต้องกินอ่ะ
เออแม่ยังนะแม่
จะลงคลิปไว้
ยังนะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งก็แปด
เดี๋ยวนะเออเจ็ดศูนย์หนึ่ง
แปด
เจ็ดศูนย์หนึ่งกับแปดศูนย์ สามตัวกับสองตัว
สามตัวกับสองตัวโอ้ยกว้างกระไดไล่ตาไปแล้ว ให้เห็นชัดๆดู เดี๋ยวทีได้ เดี๋ยวนะเอากล้องไว้นิ่งๆเอากล้องไว้นิ่งๆ
อันนี้เราก็ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ เออเป็นนั่นยังเดี๋ยว
กล้องไว้นิ่งๆไว้
โอเค แล้ว
นาคน้อยปล่อยเด็ดกลางดึกอ้าวขอบใจมากขอบคุณมากนาคน้อยงวดนี้เข้าเต็มเต็มหลังจากงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เจ็ดแม่นบ่นาคน้อยให้ยังแน่บ้างที่ผ่านมา
กันบ้าน
เอ้ยสิได้เอาลงคลิปบ่ทัน เอางวดนี้เข้าตรงๆเลย
ไอ้ลูกเจ็บตรงๆเลยค่ะหน่อย
โอ้ยสูงไฟ โอ
งวดนี้
้
งวดนี้เข้าตรงๆ
น่าหน่อยลูกเจ็บตรงๆเลย
ครับ
เขาเป็น
เอางวดนี้ก็ คือแล้วงวดนี้ก็คือแล้ว ศูนย์หนึ่งเจ็ดรถสลับเอา
โทรศัพท์
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์
ตรงแต่ ไม่
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์ นอนอยู่ห้องทางล่างครับ ครับครับ
นาคน้อยดูดนม
คอยคอยส่งคลิปมาให้น้ำแน่ครับ เพื่อนเอ้ย นาคน้อยยังอยู่ตรงนี้ เอ
สีขาว
อ ไปเด็ดกลางดึก
บอกเลย เออเจ็ดไง
แปด
เจ็ดศูนย์หนึ่งกับแปดศูนย์
สามตัวกับสองตัวโอ้ยกล้องกระไรไล่ตาไปแล้ว
ไปก่อนบ๊ายบาย
เฮ้ย ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของนาคน้อย น้องเบสนะครับ ปล่อยเด็ดกลางดึกนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับความฝันของเพิ่นนะครับแต่ว่า แอดกามากลับให้นะครับแต่ว่าอยากให้เน้นหนักอยู่ที่ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ดหนึ่ง หรือว่าจะกลับ สลับหกประตูแล้วก็ยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับส่วนสองตัวนางน้อยเพิ่นให้ศูนย์แปดนะครับ ก็ให้กลับเอาความเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตัดสองตัวออกมาคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ เอามาชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาสำหรับคำขึ้นนี่นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เขามา เบิ่งมาชมมากด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวยและห้าเก้าแปดพารวยนะครับสำหรับ ในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พิพัฒมงคลกันทุกๆท่าน สวัสดีครับผม